วงจรจริงกันนะ วงจรของตัวนี้นะครับ วงจรของตัวนี้ก็จะเริ่มจาก ไดโอด bridge นะ ไดโอด bridge นะครับ ไดโอด bridge เขามีอยู่4ขานะครับ4ขานะ ตรงกลางจะเป็นไฟ220โวลต์220โวลต์ AC ตรงนี้นะ ขาที่1ขาที่2ขาที่3ขาที่4แล้วกัน ประมาณนี้นะครับเขียนง่ายๆอย่างนี้เลยนะ ตรงกลางจะเป็นไฟกระแสสลับสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับสัญลักษณ์นี้นะ ส่วนด้านนี้นะครับขา1จะเป็นไฟบวก ขาที่2จะเป็นลบนะ เพราะฉะนั้นไฟ220โวลต์เข้ามาด้านนี้นะครับ220โวลต์เข้ามาด้านนี้ไฟออกก็จะออก เป็นไฟ กระแสตรงนะครับถ้าไฟเข้า220ก็อาจจะออกเป็นไฟ300โวลต์ผ่าน C ผ่านอะไรก็ว่านไปนะครับ แต่วงจรนี้นะครับไดโอดบิดอยู่ตรงนี้นะ ไฟออกก็คือ ไฟเข้าเนี่ยไม่ได้เข้า220โวลต์เพราะว่าเขามีหม้อแปลง220โวลต์แต่ไฟออกเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาออกเท่าไหร่ เขาออก15โวลต์โดยประมาณออก15โวลต์ ออก15โวลต์นะ เพราะฉะนั้น ไฟที่เข้า ไดโอดบิดตรงนี้ไม่ใช่220โวลต์จะเป็นไฟ15โวลต์ AC 15โวลต์ AC นะครับเขาใช้หม้อแปลงนะใช้หม้อแปลง ไฟ220เข้าตรงนี้แล้วก็ออกมานะครับ สัญลักษณ์ของหม้อแปลงก็ เขียนยังไงเขียนอย่างนี้นะครับ step down นะอันนี้ใหญ่อันนี้เล็กว่านไปอันนี้220โวลต์ AC นะครับ ออกมาก็จะเป็น15โวลต์ AC ประมาณนี้เขาก็เอา15โวลต์ AC ตรงนี้วิ่งเข้ามาด้านนี้นะครับวิ่งเข้ามาด้านนี้ แล้วเวลาออกครับก็จะออก ผมก็ประมาณนี้ก็ออกประมาณ15โวลต์ DC คราวนี้เขาเรียงกระแสแล้วนะครับเรียงกระแสแล้วนะ เรียงกระแสแล้วเนี่ยออกมาด้านนี้นะครับบวกกับลบตรงนี้นะ เจ้าบวกกับลบตรงเนี้ย ลบก็คือขั้วลบเรานี่แหละนะครับ ออกไปไหนครับคราวนี้เขาก็จะวิ่งผ่าน R อยู่1ตัว อย่างนี้เลยนะ R ประมาณ51โอห์มนะครับ จากนั้นวิ่งไปที่ไดโอด1ตัว บล็อกไฟไว้ไม่ให้ไฟย้อนกลับมานะครับกลับมาจากด้านอื่นนะ จากนั้นครับ จากนั้นวิ่งมาที่ทรานซิสเตอร์1ตัวนะครับ ทรานซิสเตอร์1ตัวนะ ตัวนี้คือขา B ทรานซิสเตอร์ตัวนี้เป็นชนิดอะไรคราวนี้ เมื่อกี้ผม ยกตัวอย่างให้เห็นก็คือเป็นชนิด NPN นะครับ NPN นะ เนี่ย NPN นะหัวลูกศรเข้าแต่ตัวนี้เขาจะเอาหัวลูกศรออกนะครับหัวลูกศรออกนะ เป็นหัวลูกศรเข้านะคราวนี้ผมเป็นหัวลูกศรเข้านะ เนี่ยตรงนี้นะ ออกมาด้านนี้นะครับ ย้ำนะ ทรานซิสเตอร์มี 2 ชนิด หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ชนิดนี้ก็คือ NPN ขา C ขา E ขา B อันนี้ไฟบวก 15 โวลต์นะเขียนเหมือนกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เวลาไฟวิ่งก็จึงไหลลงมาด้านนี้นะครับ ถ้าชนิด PNP ครับPNP คราวนี้ หัวลูกศรไม่เข้า หัวลูกศรไม่ออกอย่างนี้ ก็จะเขียนอย่างนี้ครับ เขียนอย่างนี้แทนนะ ก็จะกลับกัน อันนี้ขา B นะ คราวนี้อันนี้เป็นขา E ครับ อันนี้เป็นขา C คราวนี้ไฟก็จะเข้า 15 โวลต์ที่ขา E แล้วเวลาลงก็ไหลออกมาที่ขา C อันนี้อาจจะต่อลงกราวไป อันนี้ก็ต่อลงกราวไป จะต่างกันนะครับเขาจะใช้แบบต่างกันนะ ลักษณะนี้ อันนี้ก็คือไฟบวก 5 โวลต์เข้ามา แต่ตัวนี้จะใช้ไฟบวก 5 โวลต์เข้ามาไม่ได้ เข้ามาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะ ผมสมมุติจากตัวจริงว่า สมมุติว่าตรงนี้คือไฟ 12 โวลต์ไฟ 15 โวลต์นะไฟ 15 โวลต์นะ ไฟ 15 โวลต์ ขา B เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะต่อ R ตัวหนึ่งประมาณนี้ครับ ขา B ตรงนี้ก็ต้องได้ไฟอยู่ สมมุติตรงนี้ 15 โวลต์ ตรงนี้ก็ต้อง 15 โวลต์15 โวลต์ จะต่างกันกับตัวนี้นะครับ ตรงนี้มี 15 โวลต์ แต่ถ้าตัวนี้มี 0 โวลต์ตัวนี้ 0 โวลต์ ถ้าเปรียบเป็นสวิตช์คราวนี้ ผมอาจจะอธิบายงงๆนะ ตอนนี้ถามว่าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงานหรือยัง ถ้าตรงนี้ได้ 0 โวลต์ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะไม่ทำงานครับ ถ้าทำงานก็คือเขาจะต่อเป็นเส้นตรงอย่างนี้ สวิตช์2ตัวจะต่อกันอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ถ้าต่อหลอดไฟลักษณะต่อหลอดไฟ หลอดไฟติดไหม หลอดไฟจะไม่ติดนะครับ ถ้า 0 โวลต์นะ ไฟเนี่ยไม่สามารถ ไฟ 15 โวลต์ไม่สามารถไหลลงมาที่ขา E ได้ ถ้า 0 โวลต์นะ เมื่อไหร่ที่มีแรงดันเข้ามาที่ขา B ผมสมมุติว่าที่ 5 โวลต์บวก 5 โวลต์ ไฟจะต่อกัน ไฟจะสามารถไหลลงมาตรงนี้ สวิตช์ตัวนี้ก็จะต่อครับลักษณะนี้ต่อหลอดไฟก็ติด แต่ถ้าเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด PNP นะ ไฟ 15 โวลต์เข้าที่ขา E แล้วที่ขา B มีไฟ 15 โวลต์ ถ้าเปรียบเป็นสวิตช์แล้วเนี่ย ถามว่าสวิตช์เนี่ยต่อกันไหมเนี่ยสวิตช์ก็จะไม่ต่อกัน เพราะว่าไฟนี่ 15 โวลต์ไม่สามารถจะไหลจากขา E ลงมาที่ขา C ได้ เพราะว่าไฟเขาเท่ากันครับ 15 โวลต์กับ 15 โวลต์ เพราะฉะนั้นไฟที่ขา B เนี่ย จะต้องมีแรงดันที่ต่ำกว่าขา E จะต่ำกว่าเท่าไหร่ ตามที่ข้อกำหนดนะครับ สมมุติว่าต่ำจนเป็น0โวลต์ไปเลย ถ้าสมมุติขา B ได้0โวลต์0โวลต์นะ ไฟก็จะไหลผ่านได้ครับ ไหลจากขา E ลงไป ไหลเข้าที่ขา E ลงมาที่ขา C ครับ สวิตช์ก็จะต่อกัน จะต่างกันกับทรานซิสเตอร์แบบชนิด NPN นะครับ NPN ถ้าเป็น0โวลต์ไม่ทำงาน แต่ถ้ามีไฟบวกเข้ามา1โวลต์2โวลต์ขึ้นไปเนี่ย ทรานซิสเตอร์ทำงานครับไฟไหลได้ แต่ถ้าขา B ครับ ขา B มีไฟเข้ามา ไฟเข้ามา5โวลต์ได้ไหม5โวลต์ไม่ได้ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ก็ทำงานครับ เพราะฉะนั้นไฟที่ขา B ถ้าเท่ากับขา E นะครับตอนนี้สมมุติว่าที่15โวลต์ B เท่ากับ E นะครับ ไฟจะไม่ไหล ไฟจะไม่ไหล เมื่อไหร่ที่ขา E เนี่ย ขา E เมื่อไหร่ที่ขา B เนี่ยน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าขา E ก็จะกลายเป็น 1 ไฟก็จะไหลเท่านั้นเอง เดี๋ยวผมทดลองให้ดูนะครับ ถ้าตรงนี้เปรียบเทียบก็คือสมมุติว่าตรงนี้เป็น15โวลต์ ขา E ได้15โวลต์ ขา C ได้15โวลต์ ขา C จะได้0โวลต์ครับ เมื่อไหร่ที่ขา B ไฟแรงดันนี่ลดต่ำกว่า15โวลต์ลงมา อาจจะเป็น14โวลต์ก็ได้14โวลต์ ไฟก็จะไหลได้ครับ ไหลได้มากได้น้อยก็อยู่ที่จำนวนแรงดันตรงนี้ไหลลงมาได้ เพราะฉะนั้น เขาก็เลยเอาวงจรนี้ มาทำนะครับ ตัวนี้นะ เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ TIP 32C นะครับ ตรงนี้จะจ่ายกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์บวก 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ DC แต่ในวัดในวงจรจริงอาจจะได้ 13 โวลต์ 13 โวลต์กว่า อันนี้คือขา E อันนี้คือขา B ขา C นะครับ ขา C เขาต่อกับอะไรคราวนี้เขาก็ต่อกับรีเลย์ครับ อาจจะไม่เหมือนกับที่ผมเคยเขียนในเบื้องต้นนะ เนี่ยต่อกับรีเลย์นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบวก 12 โวลต์ แต่หลักการเหมือนกัน มี contact เหมือนกันอย่างนี้นะครับ อันนี้คือ common NC NO common ตรงนี้ก็ต่อไฟบวก 12 โวลต์เข้าไปครับ 12 โวลต์เข้าไป ต่อจากแบตเตอรี่เข้ามา ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็ต่อไปที่หลอดไฟ ครบวงจรไปเป็น LED ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ลง ground นะ สัญลักษณ์ ground ของเขา หรือลบก็แล้วแต่ คราวนี้ ที่ขา B เนี่ยจะต้องมี R อยู่ตัวหนึ่ง มี R อยู่ตัวหนึ่งนะครับ R วงจรจริงเขาอยู่ที่ 10K ตัวนี้ต่อไฟเข้ามา 12 โวลต์ต่อไฟเข้ามา 12 โวลต์ แรงดันตรงนี้ก็ต้องอยู่ที่ประมาณ 12 โวลต์12 โวลต์โดยประมาณ หรือ 13 โวลต์ ก็แล้วแต่12 โวลต์ 13 โวลต์นะครับ12 13 โวลต์ ทำไมแรงดันตรงนี้ต้องมากกว่า เพราะว่า จากตรงนี้นะครับถ้าตรงนี้ 15 โวลต์ตัวนี้ 15 โวลต์แรงดันก็จะไม่ไหลหรือตรงนี้ต้องมากกว่า 15 โวลต์ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ 12 โวลต์ตรงนี้จะได้ประมาณ 13 โวลต์ขึ้นไป 13 โวลต์ DC ถ้า 13 โวลต์ DC เนี่ย เจ้าทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานครับ เมื่อทรานซิสเตอร์ตัวนี้ไม่ทำงานรีเลย์ก็ไม่ทำงาน ไฟ Emergency ก็ไม่ทำงานครับเมื่อไหร่ครับคราวนี้เมื่อไหร่ที่ไดโอด bridge ตัวนี้ไม่มีแรงดันเข้ามาก็คือไฟดับนั่นเองนะครับไฟ 15 โวลต์ในชุดนี้ไม่เข้ามาเนี่ยเขาดึงปลั๊กไฟออกเนี่ย ไฟที่เคยเลี้ยงส่งตรงนี้มาได้เนี่ยตรงนี้อาจจะมี 15 โวลต์ครับตรงนี้ส่งมา 15 โวลต์ผ่าน R ผ่านอะไรเข้ามาเหลืออยู่ที่ประมาณ 13 โวลต์ก็คือมากกว่าเจ้าตัวนี้หรือ 15 โวลต์ก็ได้แล้วแต่เราจะคุยกัน ผมสมมุติว่าเป็น 15 โวลต์เข้ามาเต็มๆตรงนี้ เมื่อไหร่ที่ไฟตรงนี้หายครับไฟตรงนี้หายก็คือไม่มีแรงดันแรงดันตรงนี้เป็น0โวลต์ครับจากที่ขา B ตรงนี้มีไฟ 15 โวลต์ก็จะตกเหลือแค่ประมาณ 12 โวลต์ 12 โวลต์เนี่ยเท่ากับตัวนี้ไหมไม่เท่าเพราะว่า ไฟ 12 โวลต์เนี่ยผ่าน R ตัวนี้ R 10K ตัวนี้ต้องต่ำกว่าตัวนี้อยู่แน่นอนก็อาจจะเหลือแค่ 11 โวลต์กว่าๆอะไรประมาณนี้ เมื่อไฟตัวนี้หายแล้วแรงดันที่ต่อคร่อมตรงนี้ก็ต้องได้น้อยกว่าเพราะว่าเขา R เขา drop ไว้ก็สรุปแล้วว่าขา B ตรงนี้แรงดันน้อยกว่าขา E ตรงนี้ เมื่อแรงดันน้อยกว่าไฟก็ไหลได้ครับไฟก็ไหลลงมาด้านนี้ได้ เมื่อไหลลงมาเสร็จ ก็รีเลย์ก็ทำงานครับ รีเลย์ก็ทำงานทันที ก็ติดเท่านั้นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดมีใครเสียบปลั๊กหรือว่าไฟเข้ามา พอไฟเข้ามาเสร็จแรงดัน 15 โวลต์ก็จ่ายครับ จ่ายเสร็จไอ้ขา B ตัวนี้มากกว่าขา E ตรงนี้ รีเลย์ก็หยุดการทำงานทรานซิสเตอร์ก็หยุดนำกระแสรีเลย์ก็หยุดการทำงาน ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักการทำงานนะ ก็เดี๋ยว ต่อมาเราก็จะมาวัดกันดูนะครับวัดกันดูนะ โอเคครับเรามาปฏิบัติกันนะครับตอนนี้จ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยนะครับจ่ายไฟเข้ามาเรียบร้อยลองดูนะลองดูลองทดสอบดูผมก็จะปิด สวิตช์นะครับหรือว่าดึงปลั๊กออกนะ LED Emergency Light จะทำงานไหมนะครับ3 2 1เรียบร้อยนะอันนี้คือทำงานนะทำงานนะพอไฟมานะครับ พอไฟมันก็ ติดนะครับ นี่นะโอเคเราทดลองแล้วนะ อ่ะคราวนี้นะครับระบบทำงานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ หัวใจหลักอยู่ที่ ทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ TAP 32C นะที่อธิบายกันมาตั้งยาวนะครับ คราวนี้ขาที่ 1 ซ้ายสุดนะครับขาที่ 1 เล็กๆตรงนี้นะขา B ขาที่ 2 ขา C นะครับขาที่ 3 ขา E ขาที่ 2 ขา C ก็คือเจ้าตัวโครงถังโครงสร้างตัวนี้ตัวถังของเขานะครับ ตามหลักการก็คือขา B เนี่ยจะต้องน้อยกว่าขา E แรงดันถึงจะไหลได้ทรานซิสเตอร์ถึงจะทำงานนะครับตอนนี้ขา C ตรงกลางเนี่ยผมวัดตรงนี้นะตรงกลางได้0 โวลต์ก็คือทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานนะครับทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานนะ คราวนี้เช็คขา C ครับขา C ไฟเข้ามาจากแบตเตอรี่ประมาณ13โวลต์ 13.10 นะครับ 13.10 นะ ขา B ครับคราวนี้เมื่อกี้ได้ 13.10 ตรงนี้ได้ 13.20 ตามหลักการก็คือขา B เนี่ยมากกว่าขา E เมื่อไหร่เนี่ยขา C จะไม่มีไฟก็คือทรานซิสเตอร์ไม่ทำงานตอนนี้ได้อยู่ที่13โวลต์ 13.20 ตรงนี้ได้ 13.0 .09 ทำไมแรงดันเขามากกว่าก็มาจากเจ้าตัวไดโอด bridge ตรงนี้ก็คือตอนนี้ไฟจ่ายเข้ามาแล้วมีไฟเสริมจากไดโอด bridge เข้ามาครับจาก15โวลต์ก็ลดลงมาเหลือลดอะไรก็ตามแต่ของเขานะครับ เราเข้าใจว่าไฟขา B ได้ 13.20 เดี๋ยวผม short note ไปก่อน ได้ 13.20 นะครับอันนี้ได้ 13.09 โดยประมาณอันนี้ได้0โวลต์นะครับ ประมาณนี้นะ ได้0โวลต์อยู่นะ เนี่ย คราวนี้ผมจะปิดไฟนะครับ จะปิดไฟนะโดยประมาณนะ 13.19 แล้วเฉลี่ยประมาณนี้ผมจะปิดไฟนะปิดไฟนะครับเอามิเตอร์ไว้ตรงนี้แหละ ปิดไฟปั๊บหลอดไฟจะติดแล้วตรงนี้ก็จะมีไฟโผล่ขึ้นมาลองดูนะครับ3 2 1ปิดปั๊บนี่ครับ ที่ขา C มีแรงดันโผล่ขึ้นมาอยู่ที่12โวลต์ ก็คือทรานซิสเตอร์ทำงานแล้วพอทรานซิสเตอร์ทำงานนี่ เจ้าตัวรีเลย์ก็ทำงานครับคราวนี้ลองดูวัดแรงดันครับ ไฟที่ขา E เนี่ยจะต้องมากกว่า ขา B ครับ มากกว่าขา B นะ ตอนนี้ขา E ได้เท่าไหร่ขา B ได้ขา E ได้ 11 11.92 เพราะว่าแรงดันเขาไหลแล้วก็เลยตกไฟตกลงมาหน่อยนะครับ ขา E ครับขา B นะขา B ได้ 11.23 11.23 ขานี้ได้ 11.90 นี่ครับ ตามหลักการก็คือ ขาที่ 1 หรือขา B น้อยกว่าขาที่ 3 หรือขา E เนี่ยแรงดันก็ไหลได้ ทำไมน้อยกว่าก็คือเราปิดไฟแล้วไดโอดหม้อแปลงตัวนี้ไฟ 220 โวลต์ไม่เข้าแล้วครับพอไม่เข้าเสร็จไดโอด bridge ตัวนี้ก็ไม่จ่ายแรงดันมา จากที่เคยจ่าย 15 โวลต์นะครับผ่าน R ผ่านอะไรมาเหลือมาถึงตรงนี้ได้ 10 มาถึงตรงนี้ได้มากกว่าขา E ไม่จ่ายแล้วนะครับเนี่ย11 นะ นี่ครับ พอไฟมาครับคราวนี้ตามหลักการพอไฟมานะ พอไฟมาปั๊บ ผมเปิดไฟเข้ามาปั๊บเนี่ยขา C ไฟหายแล้วนะครับ ไฟหายก็กลับมาอยู่สภาวะเดิมครับ ขา E ได้ 12.58 ตัวนี้ได้ 12.84 ก็จะขึ้นลงประมาณนี้ ถ้าแรงดันเต็มก็อยู่ประมาณสัก 13 โวลต์ อันนี้คือหลักการที่เขาเอามาต่อนะครับ ส่วนตัวอื่นล่ะที่เป็น IC เป็นอะไรต่างๆก็จะเป็นวงจรชดเชยหรือวงจรจัดการแบตเตอรี่อะไรของเขานะครับ ซึ่งผมก็ไล่ไม่ถูกเหมือนกัน ก็ตามหลักการมีเท่านี้นะครับ ผมทดลองด้วยการถอด IC 2 ตัวนี้ออก เขาก็สามารถทำงานได้ เพราะฉะนั้นหลักการหลักๆจะอยู่ที่เท่านี้นะครับ โอเคครับ ในช่วงสุดท้ายนะ อีกนิดนึงนะ ถ้าเราพลิกบอร์ดมาด้านล่างนะครับ ด้านหลังนะ เราก็จะเห็น ตัวดำๆเล็กตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนIR รีโมทนะ แต่ไม่ใช่ภาครับรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็คือLDR ครับ เขาจะทำการเช็คปริมาณแสงนะครับ ในกรณีที่ไฟดับ แต่เจ้าตัว Emergency Light ตัวเนี้ยเกิดไปอยู่ในที่ ติดตั้งในที่แสงสว่างเพียงพอก็คือไม่มืด ประมาณนั้น เจ้าตัว Emergency Light อาจจะทำงานอยู่สักช่วงเวลาหนึ่งนะครับ แล้วก็จะดับนะครับ ก็จะดับ แล้วก็จะหยุดการทำงานไปโดยปริยาย ก็อาจจะเป็นลูกเล่นของเขาที่เพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้ผมทดลองแล้วแหละ ทดลองดูนะครับ ก็คือดึงปลั๊กออกแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะดับนะครับ เพราะว่าปริมาณแสงเพียงพอประมาณนี้นะครับ เท่าที่ตรวจสอบดูนะ หลักๆนะครับ หลักๆก็ให้ทุกท่านไป ทบทวนนะครับ ทบทวนในส่วนของทรานซิสเตอร์ NPN กับ PNP ทำงานยังไงนะครับ แล้วก็หลักๆจริงๆของเจ้า Emergency Light ตัวนี้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ เจ้าตัว แรงดันไฟกระแสสลับตรงนี้เข้ามานะครับ จะผ่านหม้อแปลงหรือไม่ผ่านก็ตามแต่นะ แต่สุดท้ายเนี่ยจะต้องออกจาก เจ้าตัวไดโอดบิดตรงนี้ ในวงจรนี้ยกตัวอย่างอยู่ที่ 15 โวลต์นะครับ เจ้าตัว 15 โวลต์นี่ก็จะ มากกว่านะครับ มากกว่าขา E ตามหลักการนะครับ ตามหลักการของทรานซิสเตอร์ชนิด PNP ตรงนี้นะครับ เมื่อไหร่ที่ขา B แรงดันมากกว่าขา E เนี่ย ทรานซิสเตอร์ก็จะไม่ทำงาน แรงดันก็จะไม่ไหลลงมาด้านนี้ ไฟก็ไม่ไหล เมื่อไฟไม่ไหลเนี่ย เจ้าตัวรีเลย์ก็ไม่ทำงานครับ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำการเช็คแรงดันลักษณะแบบนี้แหละนะครับ เอาแบบหลักการง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดไฟดับ ไฟตรงนี้ดับนะครับ ไฟ 220 ไม่ผ่านหม้อแปลง แล้วก็เอาง่ายๆว่าไฟ 15 โวลต์ตรงนี้ ไม่มีไฟมา ตรงนี้ออกเป็นศูนย์ครับ ตรงนี้ออกเป็นศูนย์เมื่อไหร่แรงดันก็ตกลงนะครับ แรงดันที่เสริมเข้ามานี่มากกว่า ขา E ก็ไม่มีแล้วนะครับ ก็เขาก็เลยเอาแรงดันไฟ เสริมเข้ามาด้านนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงก็แรงดันที่ผ่าน R ผ่านอะไรด้านนี้เข้ามายังไงก็ต้องน้อยลงไปนะครับน้อยกว่ามากกว่าขา E นะครับ ก็ทรานซิสเตอร์ก็เลยทำงานเท่านั้นเอง ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นลักษณะเป็นสวิตช์เหมือนกันนะครับก็จะใช้งานแตกต่างกันไปนะครับมันก็แล้วแต่ท่านศึกษาดูอีกเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็สรุปอีกนิดนึงนะครับแรงดันขา B ตอนที่ยังไม่ทำงานได้ 13.20 ที่ขา E ได้ 13.09 นะครับเนี่ย ตรงนี้มากกว่าขา C ก็เลยเป็น 0 พอไฟตรงนี้ดับ แรงดันตรงนี้ก็ตกลงไปต่ำกว่าขา E ก็เลยทำงานได้นะครับสุดท้ายนี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ยกตัวอย่างในส่วนของวงจรเล็กๆน้อยๆนะครับที่พอจะเป็นประโยชน์ได้นะครับส่วน IC หลักๆ2ตัวเนี้ยผมก็ไม่ทราบจริงๆว่าทำงานอะไรบ้างนะครับก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องของตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าตัวจัดการพลังงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่เขา แต่หลักจริงๆก็อย่างที่ได้กล่าวในเบื้องต้นแล้วก็คือเจ้าตัวหัวใจหลักก็คือ TIP ตรงนี้นะครับ TP32 นะแล้วก็หลักการทำงานของเขาแล้วก็รีเลย์ตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้พูดมาซะ นานเลยนะครับ สวัสดีครับ